บะลำไยแต่ โอ๊ยบะมีล่ะฮือ <laughs> ลม
ทำไมนะ
เนี่ยนะ
ทำไมนะ
ขาหน้าถลายฮืดไปกับต้นกระถิน หรือว่าน้องอยากจะซบต้นกระถินก็ไม่รู้ ของหนูอยู่ตรงนี้ไงลูกหนูยังไปแย่งแม่อยู่ ขาหน้าบี้ดูหางเนี่ยหางแบบ <laughs> เด่น <laughs> ตลกเฮ้ยหางเขาเหมือนกันเลยอะเป็นปลายสองแฉกนะ
เออ
เออ เหมือนกันเลย
ไปหางปลาทู
เออ ไปหางปลาทู ว้ายมาหาลุงแท้แล้วอุ้ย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 
ยังไงก็ไม่คุ้นชินกับเชือก
ใช่ แต่ก็ต้องฝึกเขาแหละ
อยู่นี่ค่ะ
ป้าจุ้ยเหรอเขาถามป้าจุ้ยใช่ไหม <laughs> พี่จุ้ยไปไหนคะพี่จุ้ยอยู่นี่ค่ะเอาแล้วไม่ไปไหนหรอ
อยู่นี่ อยู่ที่กระต่าย
แย่งกันพูดหน่อยนะตรงนู้นอ่ะ
อ๋อโอเค
รับไม้ทางด้านนู้น
อ๋อทางนี้
บาไฮเต้าใดเนอะเนี่ยเจ้าบาไฮเต้าใดเจ้า
สุดนี้
ว่าไงจ๊ะ
ไม่หายเลยค่ะ ดูสิคะออกจะเรียบร้อย
ว่าไงจ๊ะ
วิ่งหน้าถลายไปสองรอบแล้ว
บาไฮเต้าใดเจ้าพอเตอร์
เออ
พออเตอร์เจ้าบาไฮเต้าใด
ไฮ อะไรอะมีเครื่องแบบในปาร์ตี้ด้วยเหรอ โอ้
งานพาร์ตี้เหรอพาร์ตี้ล่วงหน้า
ปาร์ตี้ล่วงหน้าหนึ่งรอบ ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเลยนะคะ บางท่านก็ไม่ประสงค์ออกนามนะคะปอปอต้องขออภัยด้วย หลังๆมาแม่